คาถาบูชาพระศิวลีนาโมตัสสะพระคะวะโตอะรหะโตสัมมาสัมพุทธะนาโมตัสสะพระคะวะโตอะรหะโตสัมมาสัมพุทธะนาโมตัสสะพระคะวะโตอะรหะโตสัมมาสัมพุทธะศิวลีจ่มหาเถโรเทวตานาระปูชิโตโสระโหปัจจายาธิมีอาหางวันธามิตังสธาศิวลีจ่มหาเถโรยักษะาเทวาพิปูโตโสระโหปัจจายาธิมีอาหางวันธามิตังสธา สีวลีเถระคุณนางเอตังโสติลาพังพระวันตุเมสีวลีจ่ามหาเถโลเทวตา,าระปูชิโตโสรโหปัจายาทิมีหังวันธามิตังสธาสีวลีจ่ามหาเถโลยักขะเทวาพิปูโตโสรโหปัจายาทิมีหังวันธามิตังสธาสีวลีเถระคุณนางเอตังโสติลาพังพระวันตุเม สีวลีจามหาเถโรเทวตานาราปูชิโตโสระโหปัจจายาทิมหิอาหางวันธามิตังสธาสีวลีจะามหาเถโลยักษะเทวาพิปูโตโสระโหปัจจายาทิมหิอาหางวันธามิตังสธาสีวลีเถระคูนางเอตังโสธิลพาพังพระวันตุเมสาทุสาธุสาทุ